ครับสวัสดีครับสมาชิกในช่อง Ecotive Channel ทุกท่านนะครับก็กลับมาพบกันเป็นประจำนะครับก็ประมาณนี้แหละนะก็ประมาณสัก สิบเอ็ดโมงหรือเที่ยงหรือแล้วแต่จังหวะนี้ของของเรานะเพราะว่าเราตรงนี้คือเราเน้นไปประมาณค่ำๆอยู่แล้วนะก็เลยมาสายๆนะแต่แต่ปีหน้านี่ก็อาจจะปรับเวลานิดหน่อยอาจจะมาให้ท่านแต่เช้าๆนะเพราะบางทีช่วงจังหวะอะไรมันมันไปแต่เช้าท่านชอบ ท่านชอบวิ่งแต่เช้าไง <laughs> แล้วจะมาแต่เช้าเช้าให้นะปีหกแปดนะวางกำลังวางเวลาช่วงจังหวะเวลาอยู่นะครับอ่ะตามนั้นแล้วกันนะเมื่อวานนี้ก็ผมว่าน่าจะได้อยู่นะเมื่อวานนี้ก็ไม่ได้เช็คให้นะครับก็ลองลองเช็คดูเมื่อวานนี้น่าจะน่าจะตามเกณฑ์อยู่น่าจะได้ไปตามเกณฑ์อยู่นะครับอ่ะวันนี้ก็กลับมาดูวันนี้ดูว่าแต่วันนี้ก็ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงมากเท่าไหร่นะในเรื่องของกลุ่มดาวนะครับเพราะว่าเก้า สอง เจ็ดเขาก็ยังอยู่ที่เดิมเพราะสองยังไม่ย้ายนะ สองยังไม่ย้ายครับสองยังไม่ย้ายครับสองยังไม่ย้ายใช่ไหมสองยังไม่ย้ายนะครับอ่ะ สองยังไม่ย้ายครับวันนี้ก็คือยังอยู่ที่เดิมก็ยังอยู่ในกลุ่มเดิมก็คือเจ็ดเก้าสองครับ เมื่อวานเขามาหรือเปล่าเจ็ดเก้าสองไม่แน่ใจนะฮะเมื่อวานนี้ผมก็ไม่ได้เช็คให้ว่ามันเป็นยังไงเพราะว่าที่จริงกลุ่มดาวเนี่ยเมื่อวานมันน่าจะ มันน่าจะแยกกันอยู่นิดหนึ่งนะผมว่าในเรื่องของกลุ่มดาวเนี่ย นะ แต่ก็พักหลังมานี่ก็อ่ามันก็แปลกๆเลยไงกลุ่มดาวแต่ก็ถือว่าโอเคแหละนะแต่เมื่อวานนี้เมื่อวานนี้เขาเขาฝั่งนี้เขาเจ็ดเก้าสองใช่ไหมเออเจ็ดเก้าสองนี่เขาเขาแยกกลุ่มกันมานะสองเขาก็มานะครับเออเจ็ดเขาก็มาแต่เขาไปคนละกลุ่มเลยสองนี่มันสองสามนะครับไม่ได้เป็นสองเจ็ดเจ็ดสองนะวานมันแยกกันมา มันแยกกันมาก็เรียกว่ามันข้ามกลุ่มกันไปนะครับมันข้ามกลุ่มกันไปการข้ามกลุ่มก็ท่านก็รู้อยู่แล้วว่ามันจะข้ามยังไงนะแต่วันนี้คือเจ็ดสองเก้าเนี่ยผมว่ามีแนวโน้มอยู่นะมีแนวโน้มอยู่แต่ว่าเราเราไม่เจอนะหกกับหนึ่งมันอยู่ฝั่งนี้นะครับ วันนี้หกกับหนึ่งมันอยู่ฝั่งนี้ครับเห็นไหมหกกับหนึ่งอยู่ฝั่งนี้ฝั่งนี้เราไม่เจออะไรเลยเจ็ดสองเก้าเราไม่เจออะไรเลยครับถ้าเราไม่เจออะไรเราก็ไปดูที่เบสเบสมันเจอแปดศูนย์สองหก แปดศูนย์สองหกเราเจอสองตัวเดียวก็เน้นไปที่อ่าเจ็ดสองกับเก้าสองครับใช่ไหมก็เน้นไปที่เจ็ดสองกับเก้าสองตามนั้นเลยเน้นไปตามนั้น เพราะว่า อันนี้เราไม่เจอเจอหกกับหนึ่งใช่ไหม เค โอ เอ็น แล้วก็ ดี เอ็ม วาย มันเจอกับแปดเจอเจ็ดนะส่วนตัวนี้ S R R S มันหนึ่งกับสาม หนึ่งกับสามเราไม่เจอเราก็เจอแค่เจ็ดตัวเดียวครับตอนนี้ก็เน้นไปเจ็ดสองนะนะเจ็ดสองอ่าเจ็ดสองเนี่ยเน้นไปเจ็ดสองเจ็ดเก้านั่นแหละครับตามนั้นแต่ถ้าเกิดว่าไอ้ตัวนี้เราไม่เจอไง อ่าไม่เจอมันไม่ได้เจอกันนะครับมันไม่เจอกันตามนั้นนะอ่าทีนี้ถ้าเกิดเราดูมาฝั่งนี้หนึ่งกับหกอ่าหนึ่งกับหกนี่เราเจออยู่แล้วหกกับหนึ่ง เค โอ เอ็น อันนี้ก็เจอหนึ่ง อาร์ เอส มันหนึ่งอ่ะถ้าก็เจอหนึ่งเจอกันถ้าหนึ่งไม่มาก็หกสามครับเนี่ยหนึ่งไม่มาก็หกสามเลยหกสามท่านดูว่าโอ้วันนี้ เอส เซเว่น ดี มันหนึ่งสามสี่ก็เจอสามครับก็หกสามอ่ะ หน้าหกสามก็ได้อยู่นะเพราะว่าหกเนี่ยถือว่าอยู่ในสิบสองเบสก็เจอหกเพราะหน้าหกสามก็ได้อยู่เนี่ยตามเนี้ยคู่เดียวเลยจัดไปตามนั้นแต่ถ้าเกิดว่าท่านเอาเบสมายิงใช่ไหมเบสมายิงเนี่ยมันเจอตัดสองออกไปตัวเดียวสองมันอยู่ฝั่งโน้นนะมันก็จะเจอแปดศูนย์หกนะแปดศูนย์หกก็จะมีแค่ตรงนี้แปดศูนย์หก แปดศูนย์ แปดหก หกศูนย์อยู่แค่นี้แปดศูนย์ แปดหก หกศูนย์อยู่แค่นี้นะครับเนี่ยอยู่แค่นี้เลยก็ถือว่าถ้าถ้าถ้าท่านเป็นหกศูนย์นะหกศูนย์ก็แสดงว่าอ่าสามหกศูนย์แล้วก็อาจจะเป็นศูนย์หกสามก็ได้ใช่ไหมเพราะเอาสามตัวนี้มายิงใส่นะเอาสาม ไอ เอส ตัวนี้ครับ ไอ เอส ตัวนี้มายิงใส่ก็สามหกศูนย์ส่วนเจ็ดเขาอยู่ฝั่งนี้อยู่แล้วนะส่วนถ้าเกิดเขาเกิดเขาจะมาตรงนี้ก็สามหกแปดอย่างนี้ก็ได้นะก็สามหกแปดได้สามหกแปดก็เจอแปดหกตรงนี้ไงอ่าสิบสองเบสก็คือหกแปด หกแปดก็สามหกแปดนะก็ตามนี้นะอันนี้วิเคราะห์ให้ท่านดูตามนี้นะก็ก็ก็ว่าไปตามนี้ก็เน้นๆหน่อยก็คือประมาณนั้นแหละครับนะประมาณนั้นแหละเอาท่านดูใบนี้ใบนี้นะต่อไปเนี่ยใบนี้ผมจะทำอีกมาอีกแบบหนึ่งสติมาวิเคราะห์ให้ท่านดูนะ วิเคราะห์ให้ท่านดูเลยปีหน้าเนี่ยมันจะเอาใบแบบนี้มาวิเคราะห์ให้ท่านดูนอกจากตามรอบตามอะไรต่างๆนานาก็จะมาวิเคราะห์ให้ท่านดูนะใบนี้เลยนะจะมาวิเคราะห์ให้ท่านดูวิเคราะห์แต่ละจุดแต่ละจุดไป นะให้ให้ให้ท่านได้เห็นนะเดี๋ยวผมลงให้ท่านท่านจะได้แคปไปนะ อ่าครับว่าไปตามนี้แล้วกันผมจะเอามากลับมาวิเคราะห์ให้เห็นนะนอกจากที่เอาใบนี้แล้วก็จะเอาตัวนี้เข้ามาแจมกันอีกทีหนึ่งแล้วจะผมจะทำรูปแบบก่อนว่าจะทำยังไงอันนี้มันเป็นตามรอบอยู่แล้วครับอันนี้ไม่มีปัญหาอะไรก็คือหกกับหนึ่ง หก สาม หนึ่ง แปด หนึ่ง เจ็ดอันนี้ตามนี้นะถ้าเกิดหนึ่งมาก็ผมเต็งไปที่หนึ่ง แปด หนึ่ง เจ็ดนะถ้าหนึ่งไม่มาก็หก สามเลยเต็มๆเลยครับเจ็ด หก สามเลยสี่ หนึ่ง แปดนะอันนี้แต่เมื่อเราไปเจอสายดาวอะไรรอบสิบเจ็ดนาฬิกาเนี่ยสิบเจ็ดนาฬิกาเราเจอห้าครับก็มีห้า แปด ศูนย์ แปด หก ศูนย์ แปด สาม หก ศูนย์ แปด สี่ตัววินนะหก ศูนย์ แปดก็สามตัววินศูนย์ แปดเต็งไปหน่อยนะครับแล้วก็ตามนั้นสิบแปดนาฬิกา เราก็วางไว้เหมือนเดิมครับหกก็หก สาม หนึ่ง แปด หนึ่ง เจ็ดเหมือนเดิมสี่ หนึ่ง แปด เจ็ด หก สามอ่าตามนี้เหมือนเดิมนะเจอหกครับเหมือนหกนะ รอบนี้เหมือนหกแต่รอบรอบรอบสิบเจ็ดนาฬิกามันเหมือนอะไรไหม มันก็ดูตัวเหมือนนะรอบสิบเจ็ดนาฬิกา สิบเจ็ดนาฬิกาก็เจอหกเหมือนกันเหมือนหกเหมือนกันนะสิบแปดนาฬิกาก็เหมือนหกเหมือนกันอ่าเหมือนหกเหมือนกันครับนะหกเป็น แอล ดี ด้วยนะหกเป็น แอล ดี ด้วยรอบสิบแปดนาฬิกาก็เจอหกเหมือนกันก็เน้นเน้นหก สามอะครับนะแล้วก็หก สามหรือถ้าจะตั้งหก แปดก็ได้นะหก แปด หก ศูนย์อย่างเงี้ยหก แปด หก ศูนย์เพราะว่ามันเป็นเบสไงหก สามมันไม่เจอเบสไงถูกไหมครับหรือว่าท่านจัดหก สามให้แปด หก สาม ศูนย์ หก สามนี่ก็ได้นะเอาเอาเอาเบสมาใส่สองตัวแล้วกันมันจะได้เข้าล็อกมันพอดีนี่คือรอบสิบแปดนาฬิกา อ่าแล้วก็ไปดูสายดาวสายดาวนี้เราเจอสองเนี่ยเจอสองก็วางแปด สองเลยสอง เก้าเลยนะแปด สองนี่เจอเบสอยู่แล้วใช่ไหมก็แปด สอง สอง เก้าเลยก็เจ็ด สอง เก้าครับไอ้ตัวนี้มันเจอสองมันมีแค่สอง สอง สอง เก้า เจ็ดนะผมก็เลยสอง เก้า เจ็ดตัวนี้สามตัววินแล้วก็สาม สอง เก้า เจ็ดเอาสามมาแปะไว้นะครับอันนี้รอบสิบแปดนาฬิกาไปดูรอบสิบเก้า สิบเก้านาฬิกาก็วางเหมือนเดิมหก สาม หนึ่ง แปด หนึ่ง เจ็ดนะครับแล้วก็สี่ หนึ่ง แปด เจ็ด หก สามครับหกเหมือนเดิมนะหกเจอกันก็เนี่ยหก ศูนย์ หกอ่าสาม หกก็หก ห้าเหมือนเดิมนะอันนี้เหมือนเดิมนะหก หก หกเจอเหมือนเดิมอันนี้รอบทุ่มนะ รอบทุ่มเหมือนกันแล้วรอบทุ่มไปเจอสายดาวนี่เจอเจอสองเหมือนเดิมครับก็หก สอง เก้า สอง เจ็ด สอง หกไอเจ็ด สอง เก้าแล้วก็ สี่เจ็ดสองเก้าอันนี้เติมสี่และเติมสามนะสี่กับสามวันนี้มันสี่กับสามมันตัวมันเหมิดวันไงสี่กับสามไม่สี่ก็มาไม่สี่มาสามก็ต้องมาแน่นอนชัดเจนอยู่แล้ววันนี้นะตามนี้นะอันนี้รอบ สิบเก้านาฬิกาครึ่งนะครับอ้าวตามนั้นแล้วกันนะก็ว่าไปตามนี้เนาะอ้าวทุกอย่างก็ว่าไปตามนี้แหละนะท่านก็เอาวิเคราะห์ช่วยกันนะวิเคราะห์ช่วยกันเอาความรู้ที่ท่านได้วิชาที่ท่านมีเอามาวิเคราะห์ร่วมกันครับอ้าววันนี้ขอให้ทุกท่านวันอาทิตย์สบายใจนะให้มีความสุขและก็ยิ้มรับทรัพย์รับเงินล้านทุกคนโชคดีครับ